ในความลึกของน่านน้ำสีฟ้าครามที่โอบล้อมอาณาจักรไทย เงาเงียบแห่งหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความสง่างามและความมุ่งมั่น นั่นคือเรือดำน้ำ HTMS มัจฉานุ Type 192 ยานรบที่สะท้อนทั้งมรดกทางทะเลและความทะเยอทะยานของกองทัพเรือไทยสมัยใหม่ สร้างขึ้นด้วยวิศวกรรมที่แม่นยำ มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรโลหะและวงจรไฟฟ้า แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของชาติในการปกป้องอธิปไตยทางทะเล ทุกหมุดย้ำทุกการเชื่อมทุกสัญญาณโซนาร์เล่าถึงเรื่องราวของเรือที่ถูกออกแบบมาเพื่ออยู่ในความเงียบ แต่พร้อมจะปรากฏตัวเมื่อจำเป็น ชื่อ มัจฉานุ มาจากตัวละครในตำนานไทยจากรามเกียรติ์ สัตว์ครึ่งลิงครึ่งปลาผู้มีความสามารถอันยอดเยี่ยมใต้ผืนน้ำ เป็นชื่อที่เหมาะสมกับเรือดำน้ำที่มีพลังจากความเงียบและความอดทนเช่นนี้ ขณะแล่นฝ่ากระแสน้ำทะเลเรือมัจฉานุสืบสานประเพณีการเดินเรือของไทย ผสมผสานความภาคภูมิใจทางวัฒนธรรมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย โครงสร้างตัวเรือถูกออกแบบอย่างมีพลศาสตร์น้ำ เพื่อลดแรงต้านและเพิ่มความคล่องตัว พร้อมทั้งลดการตรวจจับเสียงทำให้สามารถหลบหลีกโซนาร์ขั้นสูงของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ สีเขียวพรางที่ตรงกับเครื่องแบบทหารเรือไทย ไม่เพียงเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่บนเรือ แต่ยังสร้างสายสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์ระหว่างคนและเรือ ใต้เกราะเหล็กของมันคือระบบซับซ้อนที่ทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์ หัวใจของเรือคือระบบขับเคลื่อนดีเซลไฟฟ้า ที่สามารถลาดตระเวนได้ยาวนานโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นผิวน้ำ เมื่อใช้พลังงานไฟฟ้าเรือแทบจะไร้เสียงทำให้กลายเป็นเงาผีใต้ทะเลซึ่งเป็นหัวใจของสงครามใต้น้ำ สังเกตการติดตามและหากจำเป็นก็โจมตีด้วยความแม่นยำ ภายในเรือเป็นโลกของความกระทัดรัดที่ถูกใช้สอยอย่างคุ้มค่า ห้องควบคุมสว่างไสวด้วยหน้าจอเรดาร์ หน้าจอโซนาร์และแผนที่เดินเรือลูกเรือทุกนายผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด เพื่อควบคุมระบบอันซับซ้อนนี้ภายใต้เงื่อนไขที่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงหายนะ ความสามัคคีภายในเรือเหล็กนี้แน่นแฟ้นยิ่ง แต่ละคนพึ่งพาทักษะและความระมัดระวังของอีกฝ่าย จนรวมกันเป็นร่างกายเดียวที่เคลื่อนไหวอย่างสอดประสาน อาวุธหลักของเรือมัจฉานุคือชุดตอร์ปิโดที่พร้อมทำลายเป้าหมายทั้งเหนือและใต้ผิวน้ำ แต่พลังแท้จริงของมันไม่ได้อยู่ที่อาวุธ แต่อยู่ที่ความสามารถในการซ่อนตัวและลาดตระเวนโดยไม่ถูกตรวจพบ การมีอยู่เงียบๆใต้ผิวน้ำสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาแก่ฝ่ายตรงข้าม เพราะไม่อาจรู้ได้ว่าเรือดำน้ำกำลังจับตามองอยู่หรือไม่ ชีวิตบนเรือดำน้ำเต็มไปด้วยความท้าทาย ลูกเรือผลัดเวรกันตลอด 24 ชั่วโมงอาหารปรุงในครัวเล็กๆ แต่ก็สามารถสร้างกำลังใจและพลังงานให้ทีมได้ บริเวณนอนมีขนาดเล็กและพื้นที่ส่วนตัวจำกัด แต่ความภาคภูมิใจในหน้าที่ทำให้ทุกอย่างคุ้มค่า เมื่ออยู่ใต้น้ำเป็นเวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์ โลกภายนอกเหมือนถูกตัดขาดเหลือเพียงเสียงเครื่องจักรและจังหวะการปฏิบัติหน้าที่ที่มีวินัย ภารกิจของเรือมัจฉานุไม่ได้จำกัดแค่การลาดตระเวนเท่านั้น มันสามารถสอดแนมเก็บข่าวกรองและติดตามเรือศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจพบ สิ่งนี้ทำให้มันเป็นทรัพย์สินที่ล้ำค่าในทั้งยามสงบและยามขัดแย้ง ในช่วงตึงเครียดมันสามารถเฝ้าจุดยุทธศาสตร์ปกป้องเส้นทางเดินเรือหรือสนับสนุนเรือผิวน้ำด้วยข้อมูลสำคัญ ในการฝึกซ้อมมันเป็นคู่ทดสอบที่ท้าทายให้กองเรือผิวน้ำพยายามค้นหา ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรือมัจฉานุปฏิบัติภารกิจในหลากหลายสภาพแวดล้อม ตั้งแต่น้ำตื้นใกล้ชายฝั่งไปจนถึงทะเลเปิด ในเขตน้ำตื้นมันสามารถซ่อนตัวใกล้ก้นทะเลใช้ภูมิประเทศเป็นเกราะกำบังในเขตน้ำลึกมันใช้ชั้นความร้อนของน้ำซึ่งเป็นปราการธรรมชาติในการหลบเลี่ยงโซนาร์กลยุทธ์เหล่านี้คือศิลปะแห่งการรบใต้น้ำที่ผสมผสานทั้งวิทยาศาสตร์ประสบการณ์และสัญชาตญาณของพลประจำเรือ นอกจากบทบาททางยุทธศาสตร์เรือมัจฉานุยังเป็นเครื่องมือทางการทูตและการฝึกซ้อม มันได้เข้าร่วมการซ้อมรบร่วมกับกองทัพเรือมิตรประเทศ เพื่อเพิ่มความเข้ากันได้และเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค การเข้าร่วมเช่นนี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของกองทัพเรือไทย แต่ยังส่งสารว่าประเทศไทยพร้อมจะมีบทบาทในการรักษาเสถียรภาพในน่านน้ำ การออกแบบและสร้างเรือลำนี้ผสมผสานเทคโนโลยีเรือดำน้ำที่พิสูจน์แล้วกับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพทางทะเลของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความเค็มของน้ำหรือความท้าทายจากการปฏิบัติการทั้งในน้ำตื้นและน้ำลึก ทำให้มัจฉานุสามารถทำงานได้ดีในทุกสถานการณ์ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือความเชื่อมโยงกับมรดกทางทะเลของไทย ชื่อมัจฉานุไม่ใช่แค่การอ้างอิงตำนาน แต่เป็นการเตือนลูกเรือถึงบทบาทผู้พิทักษ์น่านน้ำ เหมือนกับในตำนานที่มัจฉานุปกป้องท้องทะเล ลูกเรือจึงมีความภาคภูมิใจและตระหนักว่าหน้าที่ของตนคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าบทบาทของเรือดำน้ำแบบมัจฉานุยังคงสำคัญ อนาคตของสงครามใต้น้ำอาจผสมผสานระบบไร้คนขับ ความล้ำสมัยด้านการพรางตัวและเครือข่ายเซ็นเซอร์ขั้นสูงแต่หลักการพื้นฐานยังคงเหมือนเดิม ความเงียบความอดทนและการโจมตีจากตำแหน่งที่ศัตรูมองไม่เห็น ในแง่นี้มัจฉานุเป็นทั้งผลผลิตของยุคสมัยและสะพานเชื่อมไปสู่อนาคต ในความเงียบของท้องทะเลเรือมัจฉานุทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ปกป้องน่านน้ำไทยผสมผสานมรดกทางวัฒนธรรมเข้ากับวิศวกรรมสมัยใหม่ เป็นสัญลักษณ์แห่งฝีมือและความทุ่มเทของกองทัพเรือไทย ไม่ว่าจะลาดตระเวนในน่านน้ำร่วมซ้อมรบกับมิตรประเทศ หรือฝึกฝนลูกเรือรุ่นใหม่มัจฉานุปฏิบัติภารกิจด้วยความตั้งใจเดียว ปกป้องป้องปรามและอยู่ในเงามืดเสมอ จากตำนานรามเกียรติ์สู่สมรภูมิใต้น้ำสมัยใหม่ เรื่องราวของมัจฉานุคือความต่อเนื่องและการพัฒนา มันพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้ในยุคดาวเทียมและโดรน เรือดำน้ำก็ยังเป็นเจ้าแห่งสมรภูมิที่มองไม่เห็น และขณะแล่นผ่านน่านน้ำพร้อมธงชาติไทยโบกสะบัดเมื่อโผล่ขึ้นผิวน้ำ มันบรรทุกความภาคภูมิใจประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณไม่ย่อท้อของชาติไว้เต็มลำเรือ ในแง่นี้ HTMS มัจฉานุจึงไม่ใช่เพียงเรือดำน้ำ แต่คือดวงตาที่คอยเฝ้ามองใต้ท้องทะเล เป็นเงาเงียบที่ปกป้องอาณาจักรตลอดเวลา